และช่วงนี้เชิญรับฟัง 1 นาทีกับกปถ.ครับ
กรมการขนส่งทางบก สนองนโยบายกระทรวงคมนาคมในการสร้างความเชื่อมั่นในการใช้บริการรถตู้โดยสารสาธารณะ จับมือทหาร ตำรวจ บริษัทขนส่งจำกัดและกรุงเทพมหานคร กำหนดตรวจเข้มณจุดจอดรถโดยสารทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ 24 มกราคมนี้ ทั้งนี้ช่วงที่ผ่านมานายพิชิต อัคราทิตย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ได้ติดตามแผนการปฏิบัติงานสร้างความเชื่อมั่นในการใช้บริการ ซึ่งเป็นการตรวจเข้มตามมาตรฐาน checklist ของกรมการขนส่งทางบก ตรวจทั้งสภาพคนและตัวรถ พร้อมทั้งกำกับให้มีการติดตั้ง GPS Tracking ตามกำหนด และครบถ้วนทุกคัน ภายใน 31 มีนาคมนี้ กรณีพบรถสภาพไม่พร้อมปรับหนักและพ่นห้ามใช้ทันที จนกว่าจะปรับปรุงให้สมบูรณ์ และผ่านการตรวจสภาพก่อนใช้งานครั้งต่อไป หากผิดซ้ำ พิจารณาเพิกถอนใบอนุญาตประกอบการขนส่ง กรมการขนส่งทางบก Everyday for Everyone ทุกๆ วันเพื่อทุกคน ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบกค่ะ